ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมจะสอนวิธีการถอนเงินด้วยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรี True Money Wallet อยู่แล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันเลยนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมในส่วนของแอปที่ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับแล้วก็จะถอนเงินให้ดูนะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับผมเป็นแอปใหม่นะครับที่ผมได้ลงรีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเองในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครการใช้งานต่างๆแต่ละเมนูของแอปนะครับใครที่ได้ดูแล้วได้ดาวน์โหลดไปใช้งานแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการถอนเงินกันนะครับว่าต้องกรอกแบบไหนอย่างไรนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเก็บคะแนนครบยอดขั้นต่ำแล้วเดี๋ยวจะมาถอนเงินให้ดูนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Play Store นะครับเขียนชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมขึ้นชื่อแอปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รูปของแอปนะครับสำหรับใครที่ค้นหาไม่เจอนะครับก็สามารถกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดหรือว่าด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้เนาะในส่วนของแอปนี้นะครับเล่นฟรีไม่มีการเสียเงินในการดาวน์โหลดหรือว่าการสมัครหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับสมัครฟรีดาวน์โหลดฟรีที่ Play Store เท่านั้นนะครับในส่วนของ iOS หรือว่า iPhone นะครับไม่สามารถเล่นได้ในส่วนของแอปนี้นั่นเองนะครับผมจะเล่นได้เพียงแค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการถอนเงินกันเลยนะครับผมเป็นอันดับแรกเนาะเพราะว่าเพื่อนๆน่าจะได้ดูวิธีการใช้งานไปบ้างแล้วนะครับก็ให้เรากดมาที่ของฉันนะครับผมกดเข้าไปจากนั้นนะครับผมด้านบนเนี่ยมันจะมีในส่วนของยอดคะแนนของเราที่เราได้รับจากการอ่านข่าวทำภารกิจหรือว่าได้จากการเชิญเพื่อนนะครับและก็จะมีในส่วนของเพชรนะครับผมที่จะเอาไว้ใช้เป็นค่าธรรมเนียมในการถอนเงิน wallet นั่นเองนะครับก็ให้เรากดเข้าไปตรงยอดคะแนนของเราเลยนะครับผมตรงนี้นะครับนี่ฮะกดเข้าไปเลยนะครับตรงนี้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแลกเปลี่ยนนะครับโดยการใช้คะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet นั่นเองนะครับขั้นต่ำในการแลกเปลี่ยนนะครับจะอยู่ที่สิบบาทนะครับผมสิบบาทเนี่ยเราจะต้องมีคะแนนเท่าไหร่นะครับก็คือคะแนนที่เราจะต้องใช้ในการแลกเปลี่ยนนะครับอยู่ที่ แปดหมื่น คะแนนนะครับผมบวกเพชรหนึ่งร้อยเพชรจะแลกเงินได้ที่สิบบาทนะครับผมต่อไปนะครับสามสิบบาทนะครับเราจะต้องมี สามแสน คะแนนกับสี่ร้อยเพชรเนาะสองร้อยบาทนะครับหนึ่งล้านคะแนนกับหกร้อยเพชรนะครับสองร้อยห้าสิบบาทสองล้านห้าแสนคะแนนกับ หนึ่งพัน เพชรนะครับผมสูงสุดในการแลกเปลี่ยนนะครับจะอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับใช้คะแนนแลกอยู่ที่ห้าล้านคะแนนบวก สองพัน เพชรในการแลกเปลี่ยนเนาะตอนนี้นะครับผมมียอดเงินนะครับที่แปลงค่าจากคะแนนที่เรามีเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบแปดจุดศูนย์ห้า บาทนะครับถามว่าตรงนี้ใช้ระยะเวลากี่วันในการทำเงินนะครับตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลด้วยนะครับว่าคุณเนี่ยจะทำเงินได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าทางแอปนะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวทำภารกิจต่างๆนะครับแล้วก็มีระบบของการเชิญชวนนะครับหรือว่าการแนะนำเพื่อนนั่นเองเพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมเนาะสำหรับใครที่ทำเองก็อาจจะใช้เวลานานมากๆกว่าจะได้เงินเท่านี้นะครับผมแต่ถ้าเราทำด้วยการเชิญเพื่อนด้วยนะครับทำเองด้วยตรงนี้มันก็จะได้รับเงินเร็วขึ้นสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมจะสอนว่าต้องทำแบบไหนอย่างไร มาดูการถอนเงินกันก่อนนะครับผมตอนนี้นะครับผมสามารถถอนได้ที่จำนวนนะครับอยู่ที่ สามสิบ บาทเนาะสองร้อย บาทเนี่ยเพชรผมไม่พอนะครับเพราะว่ามันใช้ หกร้อย เพชรในการถอนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอน สิบ บาทเป็นแนวทางในการหาเงินก่อนแล้วกันเนาะว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะครับผมอยากผมยังไม่อยากถอนเยอะนะครับอยากจะทดลองถอนแบบต่ำๆดูก่อนว่ามันจะจ่ายหรือว่าไม่จ่ายจะได้อัปเดตต่อไปนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมก็จะเลือกเป็น สิบ บาทนะครับกดเข้าไปแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันจะมีในส่วนของคำว่าถอนเนาะเราก็กดเข้าไปจากนั้นตรงนี้เนี่ยมันขึ้นคำว่า True Money Wallet บัญชีนะครับกรุณากรอกบัญชี True Money Wallet ของเรานะครับก็คือให้เรานะครับกรอกเบอร์ True Money Wallet ลงไปนะครับเบอร์ Wallet คืออะไรนะครับเบอร์ Wallet ก็คือเบอร์ที่เราใช้สมัครแอป True Money Wallet นะครับผมก็คือแอปนี้นะนะครับคือแอปนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับเราใช้เบอร์ไหนในการสมัครของแอป True Money Wallet เราก็เอาเบอร์นั้นนะครับมาใส่เพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับผมโอเคนะครับพอเราใส่เรียบร้อยแล้วก็ตรวจสอบเบอร์ของเราให้ถูกต้องก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันผิดพลาดแม้แต่ตัวเดียวนะครับถ้ามันผิดแล้วมันอาจจะไม่ได้รับเงินเลยนะครับผมกรอกทั้งสิบตัวเลยนะครับใส่ศูนย์ด้วยนะแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับโอเคนะครับผมการถอนเงินนะครับขึ้นสถานะแล้วนะครับผมนี่คือการถอนเงินเนาะถอนเงินจำนวนสิบ บาทนะครับผมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนเจ็ด สองพันยี่สิบสองนะครับเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาทีสามสิบแปดวินาทีสถานะนะครับตรงรูปนาฬิกาเนี่ยมันขึ้นคำว่ากำลังถอนเนาะอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับตรงนี้เราจะต้องลองทางแอปเนี่ยตรวจสอบยอดเงินนะครับซึ่งมันไม่ได้แจ้งไว้นะครับว่าต้องรอกี่วันนะครับกี่ชั่วโมงแล้วก็เงินเนี่ยจะเข้าภายในกี่ชั่วโมงกี่วันนะครับทางแอปไม่ได้แจ้งนะตัวนี้เราจะต้องรอดูว่ามันจะเข้าภายในกี่วันนะครับผมถ้ามันเข้าแล้วเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบเวลาให้ดูนะครับว่ามันใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการถอนเงินนะครับสำหรับรายการถอนเงินสิบ บาทเนี่ยมันถอนได้เพียงแค่ครั้งเดียวเนาะเราจะต้องรอดูในวันพรุ่งนี้นะครับถ้ามันถอนได้อีกเราก็สามารถถอนได้ถ้าเรามีจำนวนเพชรครบแล้วก็คะแนนครบแล้วเราก็สามารถลองถอนดูได้ถ้ามันมีขึ้นมาให้เราถอนนะครับแต่ถ้าว่ามันยังขึ้นมาแค่สามสิบนะครับผมก็ให้เราเริ่มถอนที่สิบ บาทนะครับผมถอนเงินครั้งแรกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูในส่วนของขั้นตอนแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับในส่วนของแอปนี้กันนะครับว่าจะใช้งานแบบไหนอย่างไรเนาะในส่วนของเมนูเนี่ยมีทั้งหมดนะครับสามเมนูด้านล่างนะครับก็จะมีหน้าหลักโบนัสและก็ของฉันนะครับอ่าหน้าหลักนะครับก็จะเป็นหน้าแรกของแอปเลยในส่วนของหน้านี้นะครับก็จะมีเหรียญทองนะครับที่ขึ้นตรงนี้เราสามารถกดรับได้เลยนะครับกดรับแบบนี้ได้เลยนะครับผมอันนี้คือคะแนนที่เราได้รับจากการกดเมื่อกี้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคะแนนเหรียญทองนะครับเราสามารถรับเพิ่มเป็นคูณสองได้โดยการกดดู ad โฆษณาตรงนี้เลยเป็นการดู ad วิดีโอนะครับก็ดูรับเพิ่มได้เนาะแต่ผมไม่ดูนะฮะผมกากบาทปิดไปเลยผมรับแค่นี้พอนะครับอีกสองเหรียญเราก็กดรับได้นะครับกดรับแบบนี้ได้เลยนะครับจากนั้นนะครับเราก็กากบาทปิดไปนะครับกดรับให้หมดนะครับผมมันขึ้นมาเราก็สามารถกดรับเก็บคะแนนไปได้นะครับต่อไปนะครับผมก็เป็นในส่วนของการอ่านข่าวนะครับผมหรือว่าดูข่าวนั่นเองนะครับในส่วนของข่าวเนี่ยเราสามารถเลือกหัวข้อที่จะเข้าไปดูได้นะครับผมด้านบนนะครับมีล่าสุดท่องเที่ยวยานยนต์เทคโนโลยีนะครับเราก็สามารถเลือกดูได้ว่าเราจะดูข่าวเกี่ยวกับอะไรนะครับผมเลือกเป็น กีฬาแล้วกันนะครับโหมดกีฬานะครับหัวข้อกีฬาเนาะอ่าข่าวแรกนะครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับแมนยูนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปนะครับกดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นข่าวที่เป็นภาษาไทยนะครับเราสามารถอ่านได้นะครับผมสำหรับข่าวนี้ถ้าเราไม่อ่านก็ไม่เป็นไรนะครับสังเกตด้านล่างขวามือนะครับจะมีเหรียญทองอยู่นะครับเป็นตัวนับคะแนนนะครับเพียงแค่เราเลื่อนขึ้นหรือว่าเลื่อนลงเหมือนกับการดูข่าวอ่านข่าวไปนะครับมันก็จะบวกคะแนนให้เราแบบนี้เห็นไหมเก้าสิบสามคะแนนนะครับที่บวกมาเพิ่มนะครับซึ่งคะแนนแต่ละครั้งนะครับมันจะได้ไม่เท่ากันทุกครั้งนะครับมันจะเป็นเหมือนกับการสุ่มคะแนนให้เราเนาะเราก็เลื่อนอ่านข่าวแบบนี้ไปนะครับนี่ครับเลื่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเก็บไปได้นะครับจะอ่านข่าวเดิมหรือว่าอ่านข่าวใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับในส่วนของการอ่านข่าวนะครับผมต่อไปนะครับผมเรามาดูที่ด้านล่างนะครับเมนูที่สองนะครับผมสำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะมีภารกิจให้เราทำเพิ่มเติมนะครับเราสามารถทำได้ทุกวันเลยนะครับอันแรกนะครับผมฝ่าด่านชนะมือถือนะครับอ่ะตรงนี้จะเป็นการดูโฆษณานะครับผมเพื่อที่จะรับคะแนนนะครับก็ให้เรากดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำการดูโฆษณาเพื่อที่จะรับคะแนนเนาะกดเข้าไปตรงนี้เลยครับต่อไปนะครับผมลงชื่อเข้าใช้ต่อเนื่อง สามสิบ วันรับรางวัลเพิ่มขึ้นนะครับสองเท่านะครับก็กดเข้าไปนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นการเช็คอินเมื่อเราเข้าใช้งานในส่วนของแอปนะครับแต่ถ้าเราพลาดไปวันหนึ่งมันจะกลับมาที่วันแรกใหม่นะครับก็คือเริ่มใหม่ถ้าเราอยากรับคะแนนถึง ห้าหมื่นสองพันสองร้อยสิบสอง คะแนนเนี่ยเราจะต้องเช็คอินแบบต่อเนื่อง สามสิบ วันนะครับแต่ถ้าเราเช็คอินวันแรกแล้ววันที่สองเราลืมนะครับมันก็จะกลับมาวันแรกใหม่นะครับผมวิธีการเล่นนะครับก็กดเช็คอินด้านบนขวามือตรงนี้เลยเช็คอินปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นแล้วเราก็กดรับคูณสองได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการเช็คอินเนี่ยเราจะได้รับเพชรนะครับเก็บสะสมไว้เป็นค่าธรรมเนียมในการแลกเปลี่ยนคะแนนด้วยนะครับผมต่อไปนะครับตรงนี้จะเป็นบัตรขูดนำโชคนะครับผมขูดได้ ยี่สิบห้า ครั้งเนาะก็ให้เรากดเข้าไปนะครับวิธีการเล่นนะครับแล้วก็นะครับขูดป้ายแบบนี้นะครับหรือว่า scratch นั่นเองนะครับขูดไปเลยเราก็จะได้รับคะแนนเก็บสะสมแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเราเจออ่ารูปไอศครีมตรงนี้นะครับหกอันเนาะเราจะได้รับไปเลย สองพัน คะแนนนะครับโอกาสที่เราจะเจอ หก อันนี้ก็ค่อนข้างยากมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นการสุ่มหรือว่า random ออกมาให้เรานั่นเองนะครับโอกาสที่จะเป็นไปได้ก็อยู่ที่ดวงของเรานะครับว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับผมนี่เราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับจนกว่าจะครบ ยี่สิบห้า ครั้งนั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมเป็นการชมโฆษณานะครับวิดีโอโฆษณาทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับรับไปเลย ห้าร้อย คะแนนบวก สาม เพชรเนาะนะครับเราก็สามารถดูภารกิจได้ว่าทำอย่างไรนะครับถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะทำแบบไหนอย่างไรเนี่ยให้เรากดตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปทำได้เลยนะนะครับกดเข้าไปทำได้เลยนะครับต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนเนาะที่จะเป็นช่องทางที่ได้รับเงินเร็วขึ้นได้คะแนนเยอะขึ้นในส่วนของการเชิญเพื่อนนั่นเองขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองนะครับว่าเราเนี่ยจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเพื่อนต่อนะครับกดตรงนี้นะครับผมเพื่อทำการเชิญเพื่อนเนาะกดเข้าไปการเชิญเพื่อนนะครับก็ให้เราคัดลอกนะครับกดคัดลอกตรงนี้พอเราคัดลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถนำไป แชร์หรือว่าไปโพสต์ตามช่องทางต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นหน้า Facebook ส่วนตัวของเราถ้าเรามีแฟนเพจแล้วก็โพสต์ลงในเพจเขียนข้อความแปะรูปภาพเขียนแคปชั่นที่ดูน่าสนใจรายละเอียดการใช้งานของแอปหรือใครที่ทำเป็นช่อง YouTube แล้วก็แปะลิงก์คลิปวิดีโอนะครับผมอ่ะเป็นการสอนการใช้งานไปเลยนะครับแปะลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ YouTube ด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับบน Facebook เนี่ยมีกลุ่มงานออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นร้อยกลุ่มเลยนะครับเพื่อนๆลองไปค้นหาดูนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกลุ่ม True Money Wallet กลุ่มคริปโตกลุ่มเกมหรือว่ากลุ่มอะไรนะครับเราสามารถเข้าไปได้แล้วเราก็สามารถไปโพสต์ได้อันนั้นก็สามารถเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเชิญเพื่อนเนาะการเชิญเพื่อนนะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนที่เรารู้จักหรือว่าเพื่อนที่เราสนิทนะครับเราสามารถแนะนำใครก็ได้ทุกช่องทางเลย Facebook Twitter Line YouTube TikTok Instagram นะครับได้ทุกช่องทางนะครับผมการเชิญเพื่อนมีกฎสามข้อนะครับตรงนี้ที่เราจะได้รับคะแนนนะครับอยู่ที่อ่า สามหมื่นเก้าพัน คะแนนแล้วก็ห้าสิบเพชรนะครับข้อแรกนะครับผม แปดพัน คะแนนเนี่ยก็คือถ้าเราส่งลิงก์ให้เพื่อนนะครับดาวน์โหลดแอปสมัครผ่านลิงก์ของเราเนี่ยเราได้รับคะแนนทันที แปดพัน คะแนนนะครับข้อที่สองนะครับห้าสิบเพชรนะครับก็คือจะต้องให้เพื่อนที่เขาดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของเราเนี่ยทำการอ่านข่าวนะครับเป็นระยะเวลาเจ็ดนาทีมากกว่าสิบข่าวนะครับผมเราจะได้รับห้าสิบเพชรนะครับภายในระยะเวลาหนึ่งวันนะครับผมข้อที่สามนะครับอ่านข่าวเป็นเวลาสามนาทีนะครับมากกว่าเจ็ดบทความนะครับหรือว่าเจ็ดข่าวขึ้นไปนะครับสะสมครบสิบวันแบบต่อเนื่องนะครับผมเราจะได้รับ สามหมื่นหนึ่งพัน คะแนนนะครับจากการทำภารกิจการเชิญเพื่อนนะครับผมนี่คือกฎของการเชิญเพื่อนเนาะต่อไปก็ด้านล่างนะครับผมก็จะมีการกรอก ไอ ดี คำเชิญนะครับกดเข้าไปสำหรับ ไอ ดี คำเชิญตรงนี้กรอกได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับจะได้รับ ห้าพัน เหรียญทองสำหรับ ไอ ดี เนี่ยดูทางด้านซ้ายมือได้ผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับกรอกได้เลยนะครับผมการถอนเงินก็เมนูที่สี่เอ้ยเมนูที่สามนะครับแล้วก็กดไปที่คะแนนของเราเนาะตามที่ผมสอนตอนต้นคลิปเลยนะครับสามารถไปถอนได้ตามที่ผมสอนไปนะครับวิธีการใช้งานของแอปนี้แล้วก็วิธีการถอนเงินก็ประมาณนี้เลยนะครับลองไปทำดูได้นะครับถ้าเงินเข้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปอัปเดตให้อีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในส่วนของงานออนไลน์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ